เมื่อสักครู่นี้มีคนส่งเงินมาให้ใน YouTube นะครับ
ค่ะ
บังแจ็ค
ฮะ
เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ สิบเหรียญ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับเพราะคลิปต่อไปนี้นอกจากให้เงินมาแล้วเนี่ย
ค่ะ เออให้คลิปด้วย
ยังให้คลิปด้วยเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
ตำรวจที่พูดถึงเนี่ยเป็นผู้กำกับใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าบังแจ็คพูดกับตำรวจคนหนึ่ง ผมไม่มั่นใจหรอกว่าเป็นใคร และเป็นผู้กำกับหรือไม่
อืม
เสียงคล้ายหรือไม่
อืม
แต่บทสนทนานี้ เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วบังแจ็คยังไม่เคยเปิดเผย
ค่ะ
บังแจ็คโทรไปหาตำรวจคนนี้คนนี้นะครับ
อืม
แล้วก็บอกจะให้ข้อมูลตำรวจคนนี้ถามกลับมาว่า บังแจ็คยืนอยู่ข้างไหน
หึ
ฝ่ายไหนกันแน่ฝ่ายคนบนเรือหรืออีกฝ่ายหนึ่ง ผมก็สงสัยว่าทำไมตำรวจ
เออ
มีหน้าที่อะไร
เออ
ถึงจะต้องพูดแบบนี้ทีนี้ เดี๋ยวจะหาว่าอัดคลิปเสียง
ค่ะ
บังแจ็คเขาถ่ายเป็นวิดีโอครับ
ค่ะ
ไปชมกันครับ
สังคมอ่ะเขาบีบอยู่เยอะ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับผม
ตกลงคุณ ตกลงคุณตกลงคุณแจ็คนี่ฝั่งไหนเนี่ย
ผมอยู่ฝั่งไหน <laughs> ผมก็อยู่อยู่ฝั่งพี่นั่นแหละพี่ พี่จะให้ไปฝั่งไหนอ่ะ
เนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณแจ็คส่งมาคุณแจ็คจะให้เป็นประโยชน์กับฝั่งไหนเนี่ย
ให้ประโยชน์กับฝั่งพี่นั่นแหละครับ จะส่งไปให้นักข่าวก็เป็นประโยชน์กับอีกฝั่งหนึ่งสิพี่
ใช่
โอ้โห
เป็นไง
มันต้องเป็นประโยชน์กับฝั่งไหนมันก็ต้องเป็นประโยชน์กับฝั่งคนตายสิจะให้เลือกฝั่งไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ
มันแปลกไหมครับ ทำไมจะต้องมีการส่งหลักฐานและถามว่าเป็นฝั่งไหน
เออ
พยานหลักฐานเป็นอย่างไรมันก็ต้องไปประกอบสำนวนเป็นอย่างนั้น
ใช่
ทำไมถึงมีคำถามว่าเป็นประโยชน์จากฝั่งไหน หลักฐานก็คือหลักฐานครับ
ค่ะ
มันเป็นยังไงมันจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษมันก็คือพยานหลักฐาน
อืม อืม
มันใช้ประโยชน์ต่อสิ่งนั้นทั้งสิ้น แต่คุณแจ็คเขาก็เห็นคำถามเขาก็เข้าใจถามก็อยู่ฝั่งพี่ไง
ใช่ใช่ใช่
คำถามคือพี่อยู่ฝั่งไหน
เขาต้องเขาต้อง
<laughs> ใช่ไหมครับ
<laughs> พี่พี่อะอยู่ฝั่งไหนตัวพี่อะ
อยู่ฝั่งพี่ไง
เออ
เนี่ยถ้าผมไปให้อยู่ฝั่งสื่อก็อยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับไอ้คำนี้มันแปลกไหม
แปลกค่ะอาจารย์
เพราะว่าถ้าอยู่ฝั่งสื่อก็แปลว่า อยู่ฝั่งไหนอะ
เออ
อยู่ฝั่งคนบนเรือหรือฝั่งตรงกันข้ามคนบนเรือ
แปลว่าตอนนี้ต้องตีความว่าตำรวจกำลังบอกตัวเองอยู่ตรงข้ามกับสื่อ
หรือยังไง
หรือยังไง
อ่าและตำรวจคนนี้เสียงคล้ายผู้กำกับหรือไม่ผมไม่เคยได้ยินเสียงท่านผู้กำกับ
ค่ะเออ
นะ ท่านผู้กำกับลองช่วยตอบกลับมา
แต่เมื่อกี้ก็เกือบเห็นหน้านิดนึงนะ
นิดนึงใช่ไหม
นิดนึงอาจารย์
อ่าใช่หรือไม่ใช่ก็ลองตอบมา
ไปเดาเอาเองไปเดาเอง
ไปเดาเองนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้ว ตำรวจจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาหรือไม่เมื่อสักครู่ผมทิ้งปมไว้ที่สะพานพระรามเจ็ด
ค่ะ
เดี๋ยวมีเฉลย
อืม
ถ้าเราทันนะ
อืม
ถ้าเราทันเดี๋ยวจะมาเฉลยให้